มาเดินเล่นนอกบ้าน อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอเห็ดมากมายหลายเหลือ <laughs> ช่วงนี้เห็ดจะออกเยอะมาก ดูสิ ดอกมันอ่อน อันนี้หลุด อันนี้ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้เห็ดพิษ อืม อันนี้เราไม่รู้จัก กินไม่ได้หรอก เห็ดพิษ ไปต่อไปต่อ เห็ดนี่ ประหลาดจังเลย อ่าเห็ดผึ้ง แต่มันมีหลายพันธุ์เห็ดผึ้งเนี่ย อันนี้ก็ขาลาย มันแก่มากแล้ว ดูดิ มันแก่มากแล้ว สภาพมันเลยแบบ น่าเกลียดมาก <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวไปต่อค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตัวมูดค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเดินออกมา เดินเล่นจะมาดู เดินเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนจะเห็นอีก พาเพื่อนๆไปดูค่ะ เห็นอีกแวบๆ เห็ดนี้กินไม่ได้ค่ะ เห็ดพิษ ถ้าเพื่อนๆเก็บก็ระวังนะคะ เพราะว่า เห็ดมันมีเห็ดคู่เหมือนเยอะ บางทีสีเดียวกันแต่ว่าใต้ร่มเห็ดจะไม่เหมือนกัน ไปเดินเล่นต่อค่ะ
Fem har bott ett år här.
ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว จะพา ไปดูต้นแบล็คเบอร์รี่กำลังออกลูก แบล็คเบอร์รี่ใน ป่าแถวๆบ้านนี้แล้วค่ะ กำลังออกลูกเยอะเลยอ่ะ อาจจะเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้พาไปเดินเล่นก่อนอ๋อเล่าต่อเมื่อกี้ได้ยินเสียง ตัวมูด ก็เลยเดินออกมาดู ก็มาเจอเห็ดนี่แหละค่ะ ได้ยินเสียงน่าจะสองสามตัว ไปต่อไปต่อค่ะ ตอนนี้เดินอยู่ริมถนนละ อุตส่าห์รีบเดินเข้ามาดูจะมาโชว์เพื่อนๆดูตัวมูสหน่อยไม่ทันมันไปซะละ โชว์เพื่อนๆดูดอกไม้ ดอกหญ้า สวยดู ชอบต้นนี้จัง สวยมาก สวยงาม ไปต่อไปต่อ เจอสตรอเบอรี่แคระอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้เยอะแยะเลย เยอะแยะไปหมด ข้างทาง โอเค อ่าสตรอเบอรี่ แคระโอ้ยังไม่สุกเลย ลูกใหญ่จัง ดูค่ะ มันยังไม่ค่อยสุกดี ยังขาวๆอยู่ นี่ อันนี้สุกแล้ว เก็บจ้า นี่สุกแล้ว นี่ยังไม่ค่อยสุก เขามาตัดหญ้าเนี่ย ดูสิ ตัดสตรอเบอรี่ด้วย กระเด็นกระดอนดูตัดหญ้า อืม อืม เห็ด เห็ดพิษ กินไม่ได้ คิดว่าเห็นในบ้าน แถวๆนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปดูต้น ฮารอนมันกำลังออก กำลังออกลูกเต็มเลย ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ดอกหญ้า ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูแต่เห็ดเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเบื่อนะคะ ดูดอกไม้บ้าง นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ